ในออฟฟิศที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องพิมพ์และคนพูดคุยกันเฟย์นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานกำลังตรวจเอกสารด้วยสีหน้าจริงจังไทม์เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูประดิษฐ์คุณเฟย์ว่างหรือเปล่าครับเรามีประชุมตอนบ่าย ว่างเฟย์ตอบโดยไม่ละสายตาจากเอกสาร คุณจะทำงานหนักไปถึงไหนครับลองพักผ่อนบ้างสิไทม์พูดขณะนั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆเราต้องดูแลภาพลักษณ์ของบริษัทนะครับ ภาพลักษณ์เฟย์หันไปมองไทม์มันหมายถึงการหลอกตัวเองและคนอื่นหรือเปล่า ไทม์ทำหน้างงคุณพูดอะไรครับ เราต้องการภาพลักษณ์ที่ดีในการทำงาน ภาพลักษณ์ที่ดีหรือแค่การหลอกลวงเฟย์ถามกลับด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ในขณะเดียวกันเลเด็กฝึกงานคนใหม่เดินเข้ามาสวัสดีครับพี่เฟย์สวัสดีครับพี่ไทม์เขายิ้มอย่างจริงใจ สวัสดีเล่ไทม์ตอบแต่ความสนใจของเฟย์กลับถูกดึงไปที่เลพอมีเวลาไหมเลถ้าคุณไม่ยุ่งเราสามารถพูดคุยเรื่องโปรเจกต์ได้ ครับพี่เฟย์ผมยินดีครับเลตอบอย่างตื่นเต้นก่อนที่จะเดินไปนั่งที่โต๊ะเฟย์ ผมอยากได้ไอเดียจากคุณหน่อยเกี่ยวกับแคมเปญที่เรากำลังทำอยู่เฟย์พูดโดยเริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้นคุณมีความคิดอะไรบ้าง ผมคิดว่าเราน่าจะมุ่งเน้นไปที่ความจริงใจและความเชื่อมั่นนะครับเลตอบขณะมองเฟย์ด้วยความจริงใจ ถ้าคนรู้สึกว่าเรามาจากใจพวกเขาก็จะไว้วางใจเรา เฟย์นิ่งคิดสัมผัสได้ถึงความจริงใจในคำพูดของเลบางทีคุณอาจจะพูดถูก วันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างเฟย์และเลเริ่มแน่นแฟ้นขึ้นความรักที่ซ่อนอยู่ในใจเริ่มเผยตัวแต่ทางกลับเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เลคุณทำให้เฟย์ดูมีความสุขมากขึ้นนะไทม์พูดขึ้นขณะนั่งที่โต๊ะอาหารกลางวัน เลยิ้มแต่ก็รู้สึกไม่สบายใจขอบคุณครับพี่เฟย์ก็เป็นคนดีครับ ไทม์พยักหน้าแต่ผมก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องคุณสองคนดูเหมือนจะใกล้ชิดกันมาก เราทำงานร่วมกันก็เลยค่อนข้างสนิทครับเลตอบปัดๆขณะพยายามซ่อนความรู้สึก ในขณะนั้นเฟย์เดินเข้ามาเกิดอะไรขึ้น ไทม์ตอบด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวลแค่คุยกันเรื่องงานนิดหน่อย โอเคงั้นเรามาตั้งใจทำงานกันเถอะเฟย์พูดและนั่งลงข้างๆเล เมื่อถึงคืนวันหนึ่งเลตัดสินใจจะเปิดใจพูดคุยกับเฟย์เกี่ยวกับความรู้สึกที่เขามีพี่เฟย์ผมมีอะไรอยากบอก อะไรหรือเฟย์ถามด้วยความสงสัย ผมรู้สึกว่าเราอาจจะมีบางอย่างที่เกินกว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงานเลพูดอย่างซื่อสัตย์ เฟย์ใจเต้นแรงเขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหยุนเลผมก็รู้สึกเหมือนกันแต่มีบางอย่างที่ผมต้องบอกคุณ คุณหมายถึงอะไรเลถามด้วยความกังวล มันไม่ง่ายเลยที่ผมจะพูดแต่ผมยังอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ไม่เป็นธรรมกับไทม์และผมไม่รู้จะจัดการมันอย่างไรเฟย์ตอบเสียงสั่น เลรู้สึกเจ็บปวดผมเข้าใจแต่คุณต้องเลือกแล้วล่ะว่าคุณต้องการอะไร ผมรู้เฟย์พูดด้วยเสียงต่ำแต่การปล่อยมือไทม์จะหมายถึงการบอกลาโลกที่ผมสร้างขึ้น แล้วคุณจะเลือกอะไรเลถาม เฟย์มองไปที่เลดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ผมยังไม่รู้แต่ผมไม่อยากทำให้คุณต้องเจ็บอีกต่อไป คำพูดเหล่านั้นส่งผลกระทบอย่างมากต่อความสัมพันธ์ที่กำลังเติบโตขึ้นของทั้งคู่ และทั้งสองต้องเผชิญกับทางเลือกที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เวลาผ่านไปหลายวันความตึงเครียดในออฟฟิศเริ่มเพิ่มสูงขึ้น เฟย์รู้สึกเหมือนอยู่ในจุดที่ต้องเลือกทั้งความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเลและความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับไทม์เฟย์นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานในช่วงพักกลางวันขณะที่เลเดินเข้ามา พี่เฟย์วันนี้มีแผนทำงานอะไรครับ แค่ดูเอกสารนิดหน่อย เฟย์ตอบด้วยน้ำเสียงที่เบื่อหน่าย แต่ในใจเขากลับคิดถึงเลตลอดแล้วคุณล่ะ ผมคิดว่าน่าจะไปดูงานแคมเปญที่เราเตรียมไว้ดีกว่า เลยิ้มพี่เฟย์ต้องไปด้วยนะครับ เฟย์มองเข้าไปในดวงตาของเลเลมีอะไรที่ผมอยากพูด เลหยุดทำทุกอย่างและหันมามองเฟย์อย่างตั้งใจ ครับพี่เฟย์ เรื่องที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ ผมตัดสินใจแล้ว เฟย์เอ่ยด้วยความมั่นใจ ผมไม่สามารถอยู่ในความสัมพันธ์ที่หลอกลวงต่อไปได้ พี่เฟย์เลเริ่มพูดแต่เฟย์ยกมือขึ้น ให้ผมพูดก่อน เฟย์พูดเสียงแน่วแน่ ผมไม่รักไทม์ผมไม่สามารถอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไร้ความหมายแบบนี้ได้อีกต่อไปผมอยากเป็นคนที่จริงใจกับตัวเองและกับคนที่ผมรัก คุณหมายถึงผมใช่ไหม เลถามด้วยความรู้สึกตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน ใช่ เฟย์ตอบด้วยเสียงเบาผมต้องการให้เรามีโอกาสที่จะสร้างความรักที่แท้จริงด้วยกัน เลรู้สึกโล่งใจและมีความสุข พี่เฟย์ผมก็รู้สึกแบบเดียวกัน แต่มีอีกเรื่องที่สำคัญ เฟย์พูดเสียงจริงจังผมต้องจัดการกับไทม์ให้เรียบร้อยก่อน คุณแน่ใจไหม นั่นอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง เลพูดด้วยความกังวล มันจะยากแต่ผมต้องทำ เฟย์ยืนยัน เมื่อวันต่อมาเฟย์นัดไทม์ไปพบที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่พวกเขามักจะไปด้วยกันไทม์เราต้องคุยกัน ไทม์มองหน้าเฟย์ด้วยความไม่สบายใจ เกิดอะไรขึ้น ผมรู้ว่าคุณรักผมแต่ผมไม่สามารถทำต่อไปแบบนี้ได้ เฟย์พูดเสียงหนักแน่น ผมไม่รักคุณในแบบที่คุณต้องการ ไทม์เงียบไปพักหนึ่ง คุณหมายความว่าไง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกเหรอ ไม่ใช่ เฟย์พูด แต่ผมสร้างภาพขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงความจริงเราต้องจบสิ้นสิ่งนี้ น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาของไทม์แต่คุณคือทุกอย่างของผม ผมขอโทษ เฟย์ตอบเสียงเศร้า มันถึงเวลาที่เราต้องเดินต่อไป หลังจากการสนทนาที่เจ็บปวดนั้น ไทม์เดินออกไปอย่างเงียบๆ และเฟย์รู้สึกโล่งใจแต่ก็ยังมีความเศร้าอยู่ในใจ เมื่อต้องกลับไปที่ออฟฟิศเฟย์มองหาเลจนเจอเขานั่งอยู่ที่โต๊ะ พี่เฟย์คุณโอเคไหม เลถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วง ผมทำแล้ว เฟย์ตอบด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความเจ็บปวด แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเป็นอิสระ เลยิ้มกลับ ผมดีใจที่ได้ยินแบบนั้น และผมอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เฟย์พูดเสียงจริงจัง ถ้าคุณยังต้องการ เลมองเข้าไปในดวงตาของเฟย์แน่นอนผมต้องการมากๆ ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างเต็มไปด้วยความหวัง และความรักที่แท้จริง เริ่มต้นขึ้นในที่ที่มีแต่การหลอกลวงในที่สุดเฟย์และเลก็เลือกที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตนเองทำให้เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นใหม่ อย่างสวยงาม โดยไม่มีอีกต่อไปแล้วความลวงที่เคยทำให้พวกเขาทุกข์ใจ